คุณภูมิธรรมนะคะที่พูดถึงเรื่องของบอร์ดคดีพิเศษนะคะคุณภูมิธรรมยืนยันนะคะว่าทำหน้าที่ประธานบอร์ดคดีพิเศษด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็บอกว่าตอบแทนกรรมการทั้ง 22 คนไม่ได้ว่ารับหรือไม่รับหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษนะคะตามดูต่อถึงวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่จะมีการประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษเรื่องรับหรือไม่รับหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษในวันที่ 6 มีนาคมซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าตนจะไปรู้ได้อย่างไรตนเป็นประธานเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่คณะกรรมการทั้งหมดต้องพิจารณาซึ่งคณะกรรมการมีจำนวนทั้งหมด 22 คนจะมาตอบแทนผู้ที่เข้าร่วมประชุมได้อย่างไรแล้วก็ได้พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าในเมื่อความเห็นของกฤษฎีกาว่าเป็นคดีที่ไม่อยู่ในอำนาจของเราและได้ผ่านการพิจารณามาโดยไม่ผ่านคณะอนุกรรมการก็ให้ไปรับฟังเสียงของสังคมแล้วกลับมาโหวตตนเองเป็นประธานก็ทำหน้าที่ให้มีการโหวตด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเมื่อถามว่าจะมีการพูดคุยกันก่อนการโหวตหรือไม่นายภูมิธรรมยืนยันบอกว่าไม่มีการพูดคุยอย่างแน่นอนว่ากันไปตามเนื้อผ้าไม่มีเมคอัพไม่มีการเอาคืนไม่มีการเอาความแค้นส่วนตัวเราพิจารณาตามข้อเท็จจริงล้วนๆส่วนผลการประชุมเป็นอย่างไรมาถามผมตั้งแต่ยังไม่มีการประชุมแล้วมาถามว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าเราอย่าไปคาดการณ์อะไรล่วงหน้าเพราะเราอยู่ในโลกของความเป็นจริงประเทศบอบช้ำมามากพอแล้ว